สวัสดีครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการนะครับผมอัปเกรดนะฮะบัญชีสมาชิกของเรานะครับ ให้เป็นนะครับPS นะครับหรือ Preferred Shopper นะครับเพื่อเราจะสามารถที่จะได้โค้ดนะครับเพื่อจะแนะนำนะครับโปรโมทหมายถึงว่าเราก็จะสามารถที่จะเริ่มหารายได้ หลังจากที่เราทำการอัปเกรดนี้เสร็จแล้วนะครับผมอันดับแรกเลยนะเพื่อนๆมาที่ตรง Account นะครับนะรูปคนตรงนี้นะครับเราเลื่อนลงมานะให้เรามาแก้ตรงนี้นะครับตรง Multi Country Service นะครับผม คือสถานีจ่ายสินค้านะครับ ตรงนี้ของผมมันเป็นมาเลเซียอยู่นะครับถ้าเกิดว่าของใครเป็นไทยแลนด์อยู่แล้วเนี่ยก็โอเคนะครับก็ข้ามไปได้เลยนะฮะ มาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับเลือกเป็นไทยแลนด์นะครับ กดที่ไทยแลนด์นะครับมันจะขึ้นนี้มานะครับเลือก change country นะครับเลือก confirm นะครับ เขาถามว่าให้เราจะแก้ภาษาไทยเลยไหมเราก็แก้เป็นภาษาไทยเลยครับผม select ภาษาไทยนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับผมแก้อย่าลืมแก้นะครับ จากนั้นก็กลับมาที่บัญชีของฉันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมครับอัปเกรดนะครับสมาชิก Preferred Shopper นะครับเพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับผมอัปเกรดนะครับกดไปเลย พอมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนเลือกนี้ครับผมนะเลือกชุดของขวัญตรงนี้นะครับสินค้าก็มีให้เลือกมากมายนะครับคือถ้ามันขึ้นว่าขายล่วงหน้าอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นการที่เราสั่งออเดอร์ล่วงหน้านะครับได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีล่วงหน้าเนี่ยจะได้สินค้าเร็วหน่อยนะครับเราไม่ต้องซีเรียสครับผมเลือกเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดนะครับเลือกเอาสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้มากที่สุดนะฮะถ้าเราจะเลือกอันไหนนะครับเราก็เลือกตรงคำว่าเลือกนะครับผมตรงนี้นะเห็นเมาส์ผมไหมนะครับตรงเลือกนะครับนี่ผมจะเลือกหม้อชาบูนะครับผมกดตรงเลือกตรงนี้ครับเพื่อเช็คดูตรงนี้หน่อยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นบาทไหมถ้าเกิดใครไม่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์บาทนะเงินบาทนะต้องกลับไปแก้เมื่อกี้ก่อน สถานี มาเลเซียสิงคโปร์นะแก้เป็นไทยก่อนนะครับใครไม่ขึ้นตรงนี้สำคัญนะครับต้องดูนะครับว่าขึ้นเป็นบาทไหมจากนั้นกดชัวร์นะครับเพื่อยืนยันสินค้าชิ้นนี้นะครับพอเรากดชัวร์แล้วเนี่ย หน้านี้มันจะกลายเป็นว่าเนี่ยเราเลือกสินค้าวันนี้แล้วจากนั้นเราก็เลือกซื้อตอนนี้ครับผมโอเคครับมาถึงหน้านี้นะครับทุกขั้นตอนสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับกดตรงนี้ครับเพิ่มที่อยู่รับสินค้าแล้วก็เลือกตรงนี้ครับเพิ่มที่อยู่ผู้รับนะครับ นะครับตรงนี้นะครับอันดับแรกเลยให้เพื่อนๆนะครับ มาแก้ประเทศเป็นประเทศไทยก่อนนะครับปัจจุบันมันอยู่มาเลเซียนะครับแก้เป็นไทยแลนด์ก่อน กด yes การใส่ที่อยู่นะครับผมตรงนี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับกรอกตรงนี้นะฮะชื่อผู้รับกรอกชื่อเราครับผมเป็นภาษาไทยเลยนะฮะชื่อเว้นวรรคแล้วก็นามสกุลนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับก็เหมือนเดิมครับ66แทน0อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องใส่0นะครับ กรอกต่อไปเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าทางเคอรี่เนี่ยจะโทรมาหาเรานะครับผมขอให้ถูกนะครับจังหวัดนะครับผมเลือกจังหวัดนะครับพอเลือกจังหวัดเสร็จปุ๊บก็เลือกอำเภอนะครับ แล้วก็เลือกรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็นะครับส่วนตรงนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยให้เราพิมพ์ จนถึงให้เราพิมพ์ไปจนถึงตำบลนะครับผมเลขที่บ้านนะครับหมู่บ้านนะครับแล้วก็ตำบลนะครับก็พิมพ์ไปนะครับ ก็จะครบพอดีนะครับจากนั้นก็กดบันทึกนะครับเพื่อน พอมาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆเห็นเมาส์ผมไหมนะครับเพื่อนๆติ๊กตรงนี้นะครับ set as นะครับวงกลมนี้นะติ๊กไปนะครับพอติ๊กเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งมาหน้านี้เลยนะครับมันก็จะโชว์ชื่อนะครับเบอร์โทรที่อยู่ของเรานะครับตรงนี้นะครับสินค้าของเรานะครับผมและระยะเวลานะครับรูปแบบการจะส่งนะครับเราก็เลือกกดส่งนะครับตรงนี้ครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือก รูปแบบการชำระเงินนะครับให้เราเลือกเป็น online banking นะครับผม ติ๊กตรงนี้ครับอันล่างนะครับจากนั้นเรากด Pay นะครับผมตรงนี้เขาจะให้เราเนี่ยไปโอนเงินนะครับโอนเงินให้บัญชีที่บริษัทของ Fingo นะครับ Fingo Thailand นะครับโอนตามบัญชีนี้เลยนะครับบจก. Fingo Thailand นะครับเลขที่บัญชีนี้นะครับให้โอนไปนะธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่บัญชีนี้ นะครับแล้วเราก็ทำการ เราก็ save สลิปไปด้วยนะครับเก็บสลิปการโอนนะครับบันทึกรูปภาพ บันทึกใบสลิปอะบันทึกรูปภาพใบสลิปการโอนไปด้วยนะครับเราจะมาส่งนะเดี๋ยวผมจะแวะไปโอนนิดนึงนะฮะใครขี้เกียจจดหมายเลขก็กดคัดลอกนี้ไปเลยหรือว่าใครจะจดไว้ก็ได้นะผมขี้เกียจผมจะกดคัดลอกตรงนี้ไปผมก็ทำการเตรียมเงินไว้ละพอดีเลยนะครับผมจะโอนนะฮะ กดโอนเงินนะครับ บัญชีนะครับเลขที่บัญชีเนาะ วาง ตกลง 1,599 บาทนะครับ กดต่อไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นบริษัทบจก. Fingo Thailand นะครับ ผมก็กดยืนยันไปเลย โอเคครับผมก็ได้สลิปเนี่ยไอ้สลิปตรงนี้แหละนะครับที่เราจะไปอัปโหลดนะครับอย่าลืมกดบันทึกไว้ด้วยนะครับบันทึกสลิปไว้ด้วยนะครับผมก็กลับมาที่แอป Fingo อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบเฮ้ยรายการหายไปไหนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนกลับมาที่ตรงนี้บัญชีของฉันนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ครับตัวคำว่ารอจ่ายนี่นะรอจ่าย แล้วกดเข้าไปตรงนี้นะตัวคำว่าไปชำระเงินเนี่ยนะครับเราก็กดตรงนี้ครับ online banking Pay นะครับ เพื่อนๆนะครับกดนี้ครับผมได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จนะครับตรงนี้นะแล้วกดนะครับคลิกเพื่อดูรูปนะครับ แล้วก็เอารูปใบเสร็จนะครับที่เราทำการ ที่เราโอนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ ส่งไปนะครับเกิดขึ้นรูปแบบนี้นะครับเราอัปโหลดมันก็คือเราอัปโหลดรูปเนาะอัปโหลดใบเสร็จ การโอนเงินนั่นแหละนะครับเราก็กดสำเร็จนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับอัปโหลดสำเร็จเนี่ยกดโอเคครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จสิ้นครับสำหรับการชำระเงินนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผมแค่กด back กลับไปนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ ดูตรงคำว่ารอจ่ายไหมรอจ่ายมันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า pay again นะครับ กับกำลังชำระเนี่ย ถือว่าตรงนี้เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรครับผม ก็คือ รออย่างเดียวนะครับ back กลับเห็นไหมครับ แป๊บเดียวเองนะฮะ นี่ผมพูดไปเนี่ยยังไม่ได้คัดวิดีโอเลยนะครับ ก็ประมาณไม่ถึง5นาทีนะครับ สถานะของเราก็ขึ้นเป็นเห็นไหมครับคุณได้เลื่อนขั้นแล้วเป็น prefer shopper เห็นไหมครับ PH นะฮะ ตัวเนี้ย ส่วนตัวสินค้าเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงคำว่ารอส่งนะครับ เราก็รอนะครับ รอให้มันส่งมาที่บ้านเราเนี่ยนะครับผมนะ รอรับโทรศัพท์จากเคอรี่นะครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการนะครับ แก้ไขชื่อตรงนี้นะครับของเราได้ละ แก้ไข nickname นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ก็คือมากดตรงนี้ครับ กดตรงรูปเฟืองนะครับ ตรงนี้ กดโปรไฟล์นะครับ ไอชื่อผู้ใช้ของเราตอนแรกมันจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ เราก็แก้เป็นแบบ เป็นชื่อเราปกติได้นะครับ คือตั้งชื่อได้ทั่วไปเลยนะครับผม จากนั้นกดตกลงครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ ก็เข้ามาเป็นรูปโปรไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เราจะได้ชื่อเรามา แล้วก็โค้ดเชิญของเรานะครับ นี่คือโค้ดเชิญของเรานะครับ ผม จดตรงนี้ไปนะครับ เอาไปให้ เพื่อนๆเรานะครับ ที่เขาสนใจสมัครนะเขาจะโหลดแอปมาแล้วเขาใส่โค้ดของเราตรงนี้ได้นะครับโอเคครับ ใครที่อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็แจ้งไปที่ผู้แนะนำคุณหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เขาพาเข้ามาในกลุ่มนะฮะ กลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook ของเรานะครับ เพื่อศึกษาวิธีการทำงานนะครับ เพื่อเป้าหมายในการมุ่งหน้าไปเป็น AM นะครับผมนะเพื่อสร้างรายได้เดือนละ 100,000 บาทนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ